ในแต่ละปีคดีอาญาที่เกิดขึ้นในศาลชั้นต้นหลายแสนคดีนะคะ และในหลายแสนคดีนั้น อีกจำนวนมากเช่นเดียวกันมีผู้เสียหายอยู่ มีชื่อผู้เสียหายปรากฏ ผู้เสียหายต้องมาเบิกความเป็นพยานในคดีอาญา เพื่อเป็นพยานหลักฐานในการนำผู้กระทำความผิดมาลงโทษ แต่เขาไม่ได้เข้ามาในกระบวนการของศูนย์คุ้มครองสิทธิ์ตั้งแต่ต้น เพราะอะไร ศูนย์คุ้มครองสิทธิ์ที่ทำหน้าที่อยู่ จะต้องขยายวงกว้าง เพื่อให้ประชาชนหรือคนที่ตกเป็นผู้เสียหาย รับรู้ว่าการเข้ามาที่ศาลยุติธรรม เขาสามารถวางใจได้ เขาสามารถบอกความกังวลใจได้ เขาสามารถบอกถึงความทุกข์ร้อน ความต้องการ โดยมีคนที่รับฟังและพร้อมที่จะนำมาประกอบดุลพินิจในการพิจารณาคดีในทุกขั้นตอน ตั้งแต่ขั้นตอนของการพิจารณาการปล่อยชั่วคราวจำเลยก็ดี การพิจารณาคดีของศาลก็ดี ในการสืบพยาน ในการใช้ดุลพินิจในการกำหนดโทษจำเลยก็ดี ฉันเชื่อว่าผู้เสียหายหลายคนไม่ได้ต้องการให้จำเลยติดคุกอย่างเดียว บางครั้งเราเห็นจากข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์ เขาต้องการแค่มาขอโทษ ขอขมา หรือว่าเยียวยาทางด้านจิตใจ เราจะเห็นตัวอย่างคดีหลายคดีนะคะ ที่ผู้เสียหายกับจำเลยสามารถปรองดอง แล้วก็กอดคอกันออกไปจากศาลได้ แม้จำเลยยังถูกพิพากษาว่ากระทำความผิดอยู่ แต่นั่นเป็นการให้โอกาสกันและกัน สิ่งนี้แหละค่ะที่ศาลยุติธรรมอยากจะทำ อยากให้ผู้เสียหายได้รู้สึกว่าเขาไม่ได้เคว้งคว้างเดียวดาย ความทุกข์ของเขามีคนรับฟัง มีหน่วยงานที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรม ซึ่งเป็นหน่วยงานที่จะพิจารณาพิพากษาคดีเนี่ยได้รับรู้และนำเอาสิ่งที่เขากังวล สิ่งที่เขาเครียด สิ่งที่เขาต้องการ มาใช้ประกอบในการพิจารณาพิพากษาคดีในทุกขั้นตอน คนธรรมดาเมื่อตกเป็นผู้เสียหายชีวิตก็ลำบากอยู่แล้ว ต้องมาขึ้นศาลไม่มีใครอยากมาแน่นอนเลยนะคะ
การเยียวยาความเสียหายทำได้หลายรูปแบบ รูปแบบหนึ่งก็คือการดำเนินคดี การดำเนินคดีที่ทุกท่านคุ้นเคยคือต้องเริ่มจากการไปแจ้งความนะครับ แล้วก็สอบสวน ส่งสำนวนให้อัยการ สุดท้ายก็คือฟ้องศาล จะเห็นได้ว่าศาลอยู่ขั้นตอนสุดท้ายของกระบวนการนะฮะ จนนำมาสู่คำพูดซึ่งอาจจะบังเอิญหรือเปล่าที่บอกว่าศาลเป็น ที่พึ่งสุดท้าย วินาทีแรกที่ผู้เสียหายถูกกระทำผิด นะถูกทำละเมิด ถูกทำร้าย เกิดคดีเกิดความผิดอาญาเกิดขึ้น นะฮะท่านไปร้องทุกข์ไปแจ้งความ ไม่ต้องรอให้คดีมาศาลนะครับ แต่ที่ผ่านมาครับตามที่ท่านประธานศาลฎีกาได้เรียนให้ทุกท่านทราบว่าจำนวนของผู้เสียหายเนี่ยในความจริงมีเยอะ แต่เข้ามาในกระบวนการของศาล ยังไม่มาก ส่วนที่เหลือก็คือ เราก็สันนิษฐานได้ว่าคงไม่ได้รับการเยียวยาที่เหมาะสม ทำยังไงฮะให้ส่วนที่เหลือเข้ามาอยู่ในกระบวนการเยียวยาของศาลได้อย่างเต็มที่ นี่เป็นที่มาของศูนย์กลางข้อมูลผู้เสียหาย เนื่องจากที่ผ่านมา ผู้เสียหายก็นึกว่าตัวเองจะมาศาลก็ต้องรอให้อัยการฟ้องก่อน ถึงจะมาเป็นลำดับสุดท้าย ศาลเองก็ไม่รู้จักผู้เสียหาย ไม่มีข้อมูล เราไม่รู้จักกัน จะดีกว่าไหมครับว่าศาลกับผู้เสียหายเรารู้จักกันให้เร็วขึ้น สำหรับช่องทางในการที่ทำให้เรารู้จักกันได้เร็วขึ้น นะฮะเมื่อสักครู่ถ้าได้ดู Presentation จะเห็นว่ามี 4 ช่องทางนะครับ ช่องทางแรกคือท่านที่ สามารถที่ใช้เทคโนโลยีนะฮะท่านก็เข้ามาในเว็บไซต์ผ่านสมาร์ทโฟนหรือผ่านคอมพิวเตอร์ก็ได้มาลงข้อมูลของท่านทำได้เองไม่ต้องมาศาล อย่างที่2ก็คือท่านสามารถที่จะ walk in ไปศาลไหนก็ได้ศาลยุติธรรมชั้นต้นนะศาลชั้นต้น อยู่จังหวัดไหนใกล้ศาลไหนไปศาลนั้นนะฮะที่ พิจารณาคดีอาญาไม่จำเป็นว่าต้อง การกระทำความผิดเกิดที่ไหนนะครับ เดินเข้าไปที่ศาลทุกศาลจะมีเจ้าหน้าที่ศาลคอยบริการลงข้อมูลให้ท่าน บางท่านอาจจะไม่สะดวกที่จะใช้สมาร์ทโฟนนะฮะ มีโทรศัพท์รุ่นเก่าเป็นปุ่มกด ท่านส่งจดหมายเลยครับ ส่วนสุดท้ายก็คือมีคดีแล้วมีการผัดฟ้องฝากขัง ท่านมาศาลก็มาแสดงตัวตนมาลงข้อมูลได้เป็น4ช่องทาง ทั้ง4ช่องทางจะนำมาสู่เลยครับ มาสู่ข้อมูลนะ ท่านเกิดความกลัว เกิดความกังวล ท่านผ่านช่องทางนี้ได้ ทุกอย่างคือข้อมูล ที่อยู่ที่ศาลแล้ว เรารู้จักกันเร็วขึ้น แล้วเราก็ใช้ข้อมูลนี้นะฮะทุกอย่างเพื่อที่จะอำนวยความยุติธรรมให้ผู้เสียหาย ศาลก็จะได้มีข้อมูลเหล่านี้ เพื่อเอามาประกอบการพิจารณาพิพากษาว่าควรจะกำหนดมาตรการอะไรเพื่อเยียวยาความเสียหาย ของท่านในด้านนี้หรือไม่ นี่คือลักษณะประโยชน์หรือการทำงานของ ศูนย์กลางข้อมูลผู้เสียหาย คือ pain point ที่ผ่านมาคือเรารู้จักกันช้าไป ขอเรียนว่างี้ ศาลกับผู้เสียหายเรารู้จักกันช้าไป เราไม่มีพื้นที่ที่จะเรารู้จักกันมาก่อน ทำให้ต้องรอคดีมาถึงศาล ซึ่งบางเรื่องก็อาจจะช้าไปในการเยียวยานะฮะ ความเสียหายมันเกิดตั้งแต่วินาทีแรกและเดินต่อไป บางเรื่องถ้าเราไม่ได้เข้าไปดูแลตั้งแต่ต้น มันก็กำเริบลุกลาม น่าจะดีกว่าถ้าเราสามารถที่จะดูแล ความเสียหายตรงนี้ตั้งแต่แรกก็โดยผ่านการใช้ฐานข้อมูลของศูนย์กลางข้อมูลผู้เสียหายนะครับ
มันเป็นช่องทางของผู้เสียหายที่ได้รับการบรรเทาและเยียวยา ในความเสียหายของเขา และขณะเดียวกันเปิดโอกาสให้ฝ่ายจำเลย ได้มีความรู้สึกว่าตัวเองต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองได้กระทำลง โดยการ เข้ามารับรู้ความทุกข์ยากของฝ่ายผู้เสียหายและเข้าไป บรรเทาความเสียหายนะครับ เมื่อมาถึงศาล ศูนย์คุ้มครองสิทธิ์ก็จะมีท่านผู้พิพากษาที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ก็เข้ามาทำการไกล่เกลี่ยหาจุดพอดี นะครับในการบรรเทาความเสียหายให้กับผู้เสียหาย แล้วก็พิพากษาไปใน ตามความเหมาะสมนะครับ เพื่อสร้างความเป็นธรรมให้กับทั้งผู้เสียหายและก็สังคมอยู่ด้วยความสุขต่อไป
เนื่องจากว่าศาลเยาวชนและครอบครัวเนี่ยไม่ได้ดูแลสิทธิเสรีภาพทำพิจารณาพิพากษาคดีเฉพาะคดีอาญาเรายังมีคดีคุ้มครองสวัสดิภาพคุ้มครองคดีความรุนแรงในครอบครัวแล้วก็คดีคุ้มครองเด็กซึ่งบางเรื่องก็ไม่มีการดำเนินคดีอาญาไม่มีการแจ้งความอย่างเช่นว่า คนในครอบครัวทำร้ายกันเองนะคะเขาก็ไม่ประสงค์ที่จะไปแจ้งความเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็เลยมีการเปลี่ยนแปลงการทำงานของศูนย์นะคะเป็นว่า ขยายกลุ่มเป้าหมายโดยให้ความสำคัญกับตัวผู้เสียหายและครอบครัวเป็นหลัก ที่เป็นเช่นนี้นี่ก็เป็นเพราะว่าเราไปดูแล้วว่า ผู้เสียหายเนี่ย เข้ามาในศูนย์น้อยมากนะคะตั้งแต่ตั้งมาแต่ละบางเดือนไม่มีผู้เสียหายเข้ามาเลย ผู้เสียหายอาจจะเข้าใจว่าเข้ามาเพียงเพื่อส่งเสริมให้ศาลดูแล แก้ไขหรือคุ้มครองสิทธิเฉพาะของจำเลยเท่านั้น เราจึง เปลี่ยนจุดศูนย์กลางนะคะเปลี่ยนศูนย์กลางของการดูแลคุ้มครองในศูนย์ผู้เสียหายนี้ให้ผู้เสียหายเป็นหลักเราอยากจะเข้าถึงผู้เสียหายให้เร็วที่สุดนะคะผู้เสียหายจากการถูกทำร้ายการปฏิบัติที่ไม่เหมาะสม เราไม่รอให้มาถึงศาลและเมื่อเราสามารถติดตามผู้เสียหายมาได้ผู้เสียหายเข้ามาที่ศูนย์ ให้คำปรึกษาแล้วเนี่ยผู้เสียหายก็มักจะมาเพียงครั้งเดียวนะคะแล้วก็แค่แจ้งความประสงค์ว่าอยากจะได้ค่าเสียหาย
สิ่งเหล่านี้ค่ะเป็นสิ่งที่สะสมจากประสบการณ์ของผู้พิพากษาที่เราทำงานกันมา และเราก็มองเห็นสภาพปัญหา วันนี้ศาลยุติธรรมทั่วประเทศพร้อมแล้วค่ะ ที่จะเปิดการยกระดับการคุ้มครองสิทธิของผู้เสียหายในคดีอาญาให้มากยิ่งขึ้น ให้ท่านรับทราบว่านับจากนี้เป็นต้นไปท่านผู้พิพากษาที่อยู่ในศาลชั้นต้นจะรับฟังสิ่งที่ท่านกังวลสิ่งที่ท่านมีความทุกข์สิ่งที่ท่านต้องการ แต่จะรับฟังด้วยความเป็นกลางปราศจากอคติทั้งปวงนะคะก็คือต้องรักษาความสมดุลระหว่างผู้เสียหายและจำเลยด้วย เพื่อให้การพิจารณาพิพากษาคดีของศาลเป็นไปด้วยความยุติธรรมอย่างแท้จริงวันนี้เราจะเปิดศูนย์กลางข้อมูลผู้เสียหายค่ะเมื่อมีการผัดฟ้องฝากขังหรือยื่นฟ้องเป็นคดีในศาลอาญาทั่วประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามข้อมูลเหล่านี้จะถูกดึงเข้าไปรวมอยู่ในสำนวนคดีเหล่านั้น เพื่อให้ท่านผู้พิพากษาประจำศูนย์คุ้มครองสิทธิเสรีภาพ ท่านเจ้าหน้าที่ที่อยู่ประจำศูนย์นี้ได้รับรู้ข้อมูลแล้วนำเอาข้อมูลตามแบบแจ้งความประสงค์นั้นมาใช้ประกอบในการดำเนินกระบวนพิจารณาหรือในการดำเนินการของศูนย์คุ้มครองสิทธิ สิ่งเหล่านี้กำลังจะเกิดขึ้นถามว่าผู้เสียหายจะได้อะไร ผู้เสียหายจะได้รับรู้ถึงสิทธิของตนจะได้บอกกล่าวสิ่งที่ตนเองต้องการและสิ่งเหล่านั้นสื่อสารตรงกับที่ผู้ตรงไปยังท่านผู้พิพากษาในศาลนั้นๆเลย ทำให้เขาเข้ามาหากระบวนการยุติธรรมด้วยความมั่นใจนั้นคิดว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำนี้จะเป็นคุณูปการจะเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ แล้วเราจะทำให้ ท่านเห็นได้ว่าท่านผู้พิพากษาของศาลยุติธรรมทั่วประเทศ ยินดีและรับเอางานนี้มาเป็นส่วนหนึ่งของการทำงานของท่าน เพื่อที่จะดูแลให้ความเป็นธรรมกับสังคมเป็นอย่างดี